สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vgrowth นะครับ ผมเป็ดสายัณห์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องของ AI Tool นะครับ ซึ่งเป็น AI Tool ที่ เมื่อคราวที่แล้วเนาะเราคุยเรื่องของตัวที่เป็นตัวบอท ตัวที่เป็นตัว AI สำหรับในเรื่องของการที่ทำ บทความนะครับ หรือว่าการคุยกันในมุมของ การเปรียบเทียบระหว่าง chatgpt นะครับ กับตัวที่เป็น AI ตัวใหม่ของ Google นะครับ ที่ชื่อว่าเจ้า Bard นะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับ กลับไปดูตอนนั้นได้เป็นการรีวิวการใช้งานนะครับ นี้เนี่ยมันจะมีเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งซึ่งสร้างขึ้นมาในลักษณะของ AI เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นในลักษณะของตัวที่เป็น Keyword Tool หรือว่าเครื่องมือที่ใช้ในการทำเรื่องของ SEO หรือบทความเนาะทีนี้เนี่ยถ้าเกิด SEO เนี่ยมันน่าจะมีหลายอันที่เราน่าจะอยากได้ไอเดียหรือว่าเรียกว่าเครื่องมือแล้วกันจริงๆเครื่องมือมันมีเยอะมากนะครับสำหรับการทำ SEO ซึ่ง ตอนถัดไปเราจะมาดูกันว่าเครื่องมือที่หา keyword ในการที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการทำงาน จริงๆ ถ้าใครศึกษา SEO มาระดับหนึ่งอ่ะจะรู้ว่าจริงๆ แล้วมีเครื่องมือค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นของ Google เอง ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น Keyword Tool ในเรื่องของ Ad Manager ที่มีเรื่องเครื่องมือให้ใช้นะครับ การใช้งานตัวที่เป็น plugin ต่างๆ ที่อยู่ในเว็บใน Chrome ในเบราว์เซอร์นะครับ การใช้งานในเรื่องของฟังก์ชันในการ search เองใน Google Search เองก็จะมีในเรื่องของพวก recommend keyword ต่างๆนะครับ นี้เนี่ยวันนี้เราลองมาดูว่าถ้าเป็นเรื่องของการใช้ AI เรื่องของการหา keyword เขามีศักยภาพแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็เราจะใช้มุมไหนได้บ้างในมุมมองของผมเนี่ยนะครับ เราลองมาดูกันเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ชื่ออันนี้นะครับตัวที่เป็น ryrob.com นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเมนูที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Keyword Tool นะครับ เมื่อคลิกที่ Keyword Tool เราจะมาได้มาหน้านี้นะครับ ก็คือ Explorer แล้วก็ Idea นะครับ เราสามารถเลือกประเทศได้แน่นอนเราลอง test ที่ประเทศไทยกันก่อนนะครับ เราก็จะพอเข้าใจตลาดเนาะ เอาเป็นเลือกที่ Thailand นะครับ หลังจากนั้นเนาะเดี๋ยวเราลองใช้คำว่า ง่ายๆเลยครับ Digital Marketing นะครับ ดูว่าเขาจะ ให้ตัวที่เป็น keyword อะไรเรามานะครับ Digital Marketing เนาะ แล้วก็ Enter ไปอันหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ตรงที่คำว่าไอเดียนะครับ วิธีคิดของเขาอะครับเขาก็จะออกมาว่า generate idea มาเนาะก็คือ digital marketing course agency job อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเอาตัวที่เป็น digital marketing แล้วก็คือมันขยายคำนะครับเทรนด์2023 อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือ generate idea ขึ้นมา 1 ก้อน หลังจากนั้นปุ๊บเขาจะมีแนวคิดว่า R นะครับ R can เนาะก็คือมีอะไรแล้วก็คือ can ทำอะไรเนาะ R digital marketing job in demand เนี่ยนะครับ นำหน้าด้วย R นะครับนำหน้าด้วย can นะครับ digital marketing สามารถทำอะไรได้บ้างเนาะ Can digital marketing make you billionaire นะครับ digital marketing ทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไงนะครับ ใช้คอนเซปต์ของ can นะครับ แล้วก็จะเริ่มมาเป็น how what when where which who นะครับ how digital marketing work อย่างนี้นะครับ ก็คือลักษณะของว่า how นะครับ what digital marketing เนี่ยใช้คำว่า what นะครับ when digital marketing start อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็น where เนาะ which who นะครับ why will can นะครับ for is near ใกล้อะไรเนาะแล้วก็ to which without and like แล้วก็ or นะครับ แล้วก็ versus แล้วก็ vs นะครับ ก็คือเป็นในลักษณะของคอนเซปต์ของวิธีการเอาตัวที่เป็น keyword นะครับ มาแตกออกมาเป็นหัวข้อนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็น keyword ที่มันเป็น long tail ที่เกิดจากตัวที่เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งที่ผมว่าประยุกต์ใช้ได้นะโอเค ถ้าเกิดเราคลิกที่ Explorer นะครับ เขาก็จะบอกในเรื่องของ keyword แล้วก็ตัวที่เป็น volume นะครับ Search volume ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความยากของการทำในเรื่องให้ติดหน้าหนึ่งนะครับ Digital Marketing สั้นๆ อย่างเงี้ยคือยากยากเลย นี้มันก็จะมีตัวที่เป็นแบบง่ายลงมาหน่อยก็คือ Digital Marketing คือเนี่ยนะครับ มีภาษาไทย ถามว่ามีภาษาไทยเนาะแต่ว่าผมได้ test ระดับหนึ่งแล้ว ภาษาไทยเขายังไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองพิมพ์ภาษาไทยไป แล้วลองดูว่าเขาสามารถทำได้แค่ไหนนะครับ ก็เนี่ยครับ digital marketing ภาษาไทยอย่างเงี้ยนะครับ720เนาะ volume การวางแผนการตลาดอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้นะครับก็เป็นคำที่เขาsearch volume โชว์ขึ้นมานะตั้งแต่เยอะสุดไล่ลงไปนะครับ จากจำนวนเยอะลงมาจำนวนน้อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการ search ในเรื่องของตัวที่เป็น Explorer งั้นเดี๋ยวเราลองไปเริ่มไอเดียที่เป็นคำภาษาไทยบ้างนะครับ ก็คือเอาเป็นคำว่าวิตามินซีแล้วกันเนาะเราลองดูวิตามินซีภาษาไทยนะครับ เขาก็ทำขึ้นมา 2 อันเนาะก็คือเป็น keyword idea นะครับ ที่เป็น generate ว่าวิตามินซีวิตามินซีกินตอนไหน วิตามินซีควรกินตอนไหนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อก็คือวิตามินซี ordinary review มันจะเริ่มเป็นผสมเนาะซึ่งถามว่าจริงๆ มันก็คงไม่ได้มีคำนี้เนาะประมาณนี้แล้วก็วิตามินซีกับธาตุเหล็ก อันนี้ก็คือเปรียบเทียบแหละใช้ VS นะครับ นี้จะสังเกตเห็นว่าภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะ generate ได้น้อยกว่าแน่นอน คือน่าจะเป็นเว็บที่ทำขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้นะฮะถ้าดูด้านล่างเนาะเขาก็จะมีในเรื่องของคำอธิบายในเรื่องของวิธีคิดของเขานะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนาะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดดูใน About Us ผมก็คิดว่า น่าจะมีในเรื่องของ detail นะครับ ว่าอันนี้นะครับ ของเขาเป็นแบบไหนอะไรไง เดี๋ยวลองคลิก about ไปดูเนาะ แล้วเดี๋ยวลองกลับมาดูอีกทีหนึ่งนี่นะครับ เขาก็จะแนะนำตัวเนาะว่าเขาอะไรยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรากลับไปในเรื่องเนื้อหาของการใช้ดีกว่านะครับโอเค ผมลองใช้คำว่าวิตามินซีเหมือนเดิมเนาะ แล้วลองไปดูว่า Explorer ของเขา ในการที่เขาจะมาหาเรื่องของ Search Volume เนี่ยเขาทำได้ไหมนะครับผมคลิกไปที่ Explorer เนาะ อ่ะโอเค ปรากฏว่า ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น นี่เนี่ยถ้าเกิดภาษาไทยไม่ขึ้นเราลองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษคำว่าวิตามินซีเหมือนเดิมเนาะผมขอวรรคหน่อยหนึ่ง ลองมาดูว่าถ้าเป็น Explorer เนี่ยเขาจะขึ้น หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าคงขึ้นอยู่แล้วนะฮะก็คือเป็นภาษาอังกฤษก็คือมี volume นะครับ ในประเทศไทยก็ วิตามินซี 201K volume นะครับ ก็ไล่มาเนาะมีภาษาไทยแทรกไหมนะฮะไม่ได้หาภาษาไทยแทรกมาให้เราเนาะก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนนะครับ ที่มีการ search นะครับ โอเค เราลองมาดูที่ไอเดียนะครับ ไอเดียเขาก็สามารถที่จะ generate ที่เป็น long tail keyword ได้ออกมาก็คือตามคอนเซปที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตามคอนเซปต์นั้นเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ test นะครับว่ามันมีเรื่องมุมไหนบ้างที่เอาไปใช้ได้แน่นอนภาษาไทยอาจจะยังเป็นแค่ ในอนาคตก็คิดว่าน่าทำได้นะครับผู้ต่อมาก็คือ Title Generator นะครับ ก็คือสามารถ create ตัวที่เป็น title ได้ด้วยนะครับ เราลองมาดูเนาะเหมือนเดิม ผมลองใช้คำว่า digital marketing นะครับ เขาจะ ให้อะไรมานะครับสำหรับหัวข้อของบทความนะครับ ก็เขาก็ generate มานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะเริ่มคือแน่นอนภาษาอังกฤษเขาอ่ะเขาก็จะสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ boost your ROI with effective digital marketing อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ไอเดียเนาะนี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็นภาษาที่มันเป็น ภาษา ไทยนะครับสำหรับ ตัวคำว่า digital marketing เนี่ย เขาสามารถที่จะหาตัวที่เป็น keyword ได้หรือเปล่านะครับ ลองดูเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับการที่ทำ keyword เขาก็จะมีวิธีสร้างแผนดิจิทัลเพื่อเพิ่มยอดขาย 5 เทคนิคการใช้ SEO ในตลาดดิจิทัล ภาษาไทยสำหรับ Title Generator เนี่ยเขาสามารถ ทำได้นะครับ สามารถที่จะออกมาเป็นไอเดียได้นะครับ วิธีใช้ Content Marketing เพื่อเพิ่มยอดในตลาดดิจิทัลนะครับ แสดงว่าข้อมูลในออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรทำให้เขาสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้นะครับ ผมขอไปที่วิตามินซีที่เราใช้เป็นตัวอย่างนะครับ ลองดูว่า อ๋อต้องรอให้เสร็จก่อน ยังไม่เสร็จนะ เราก็ทำขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ก็ทำขึ้นมา 9 ตัวอย่างนะครับ โอเค เราลองมาใช้คำว่า keyword วิตามินซีแล้วให้ทำ title generator ดูนะครับเราก็ทำออกเป็นแบบไหนเอาปรากฏว่าคำว่าวิตามินซีเขาไปแปลงจากภาษาไทยกลายเป็น ภาษาอังกฤษไปนะ ประมาณนี้ก็ น่าจะเป็นแล้วแต่ keyword แล้วแต่คำซึ่งแน่นอนแหละครับ มันใช้อัลกอริทึมของ AI ที่เพิ่งจะเรียนรู้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การถ้าเกิดผมใช้วิตามินซีตัวนี้เนาะก็คงจะได้หัวข้อเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ generate ตัวที่เป็น title keyword tool นะครับ title generator นะครับ แล้วก็ domain name generator ก็คือให้คิดชื่อของโดเมนนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้จะตั้งชื่อโดเมนว่าอะไรสำหรับการเริ่มธุรกิจนะครับ ก็อาจจะเอาชื่อของธุรกิจมาวางก็ได้นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเรามีคำว่าวิตามินเนาะ ภาษาอังกฤษนะครับวิตามินนะครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของดีไซน์เนาะเราออกแบบวิตามินนะสมมตินะ แล้วก็เป็นแบบ วิตามินสำหรับ แมวแล้วกันเนาะสำหรับแมวลองดู ว่าเขาจะ generate อะไรมานะครับ ก็จะมีโดเมนวิตามิน design cat โดเมนวิตามิน cat อะไรเงี้ยนะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยแสดงว่าสามารถเอาชื่อบริษัทได้นะครับสมมุติว่า เอาเป็นชื่อนะครับของ V Growth นะครับV ชื่อบริษัทมาก่อนนะ V Growth สมมุตินะครับ เขาก็จะเอาคำมาเนาะ เอาคำมาผสม แสดงว่าคำว่า อันนี้มันเป็นผมเชื่อว่าเป็นโดเมนที่ว่างอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมบอกไปตรงๆตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ เขาจะไม่สามารถใช้ชื่อโดเมนนี้ได้ถูกไหมเพราะว่าผมจดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแค่ตรงนี้นะ แสดงว่าอันนี้ถ้าเกิดเราไป search ในตัวที่เป็น ตัวโดเมนเนาะผมก็อยากรู้ว่า เอ๊ะมันจะมีคำว่าโดเมนอยู่ข้างหน้า อ๋อโอเค แสดงว่าเป็นคำที่แบบว่าไอ้นี่แล้วเนาะผมลองใช้วิตามินเหมือนเดิม แล้วดูว่าเขา คำว่าวิตามินยังไงมันก็จดไปแล้วนะครับ อ่ะมันก็จะกลายเป็นโดเมนเว็บ ก็ มีขึ้นโดเมนหมดเลยผมว่ามันก็ยังไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือ domain name ก็ให้รู้ว่ามันมี domain name generator นะครับอีกอันนึงเป็น paragraph นะครับ paragraph rewrite นะฮะก็คือถ้าใครเคยใช้ตัวที่เป็น chatgpt แล้วก็เอาบทความที่เป็น paragraph หนึ่งนะครับ แล้วแปะลงไปแล้วก็บอกว่าให้เขาช่วย rewrite ใหม่ เขาจะสามารถเขียนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี้ผมลองเอาตัวที่เป็น วิตามินซีเนาะที่เป็น ของบทความของที่อื่นดูนะครับ ว่าเขาจะสามารถเขียนให้ได้ไหมนะฮะ วิตามินซี เอาเป็น อันนี้แล้วกันเนาะ นะครับ วิตามินซีนะครับเอา paragraph นี้เนาะ ครับเราลองไป Copy ใส่นะครับ เราให้เขา rewrite ปรากฏเขา rewrite เป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองที่เป็นวิตามินซีที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่ความหมายลงไปแล้วกันเนาะ วิตามินซีวิตามินซี is นะครับคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราเอาจาก ที่เป็น ของอันนี้เนาะเว็บนี้เนาะ ผมเอา introduction ท่อนนี้ไปนะครับ แล้วก็เราจะให้เขา rewrite ใหม่รอบหนึ่งนะครับ โอเค เขาก็เอาตัว เขาก็ rewrite เป็นแบบนี้นะครับเขาก็ rewrite ดังนั้นเนี่ยแสดงว่า part ของภาษาไทยยังไม่สามารถที่จะ rewrite ได้นะครับก็ไปใช้ของ chatgpt ไปก่อนนะครับซึ่งเขาจะใช้ภาษาไทยดีกว่านะดังนั้นเนี่ยจากที่รีวิวมาทั้งหมดเนาะเราจะเห็นแล้วว่าจริงๆ tool หนึ่งที่เราสามารถที่จะใช้ได้ค่อนข้างดีก็คือตัวที่เป็น keyword ที่เป็นไอเดียนะครับแล้วก็ตัวที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Title Generator ที่เขียนหัวเรื่องครับประมาณนี้ ก็ เป็นเว็บหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถ support ภาษาไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยอำนวยความสะดวกเราในเรื่องของการคิดไอเดียได้หรือเปล่านะครับก็ลองเอาตัวที่เป็น Idea Generator ตรงนี้ครับไปประยุกต์ใช้ดูก็ได้เนาะเพราะว่าเขาทำ long tail แบบที่ใช้ตัวบริบทในการมาเทียบด้วยเนาะเราจริงๆเราก็สามารถที่จะใช้ Keyword Tool ได้หลายๆตัวแหละแต่ตรงนี้ก็เป็นเว็บหนึ่งที่ตอนไหนๆก็มีแล้วก็น่าจะเอามาลองรีวิวกันแล้วเดี๋ยวลองดูว่าผ่านไปสักปีหนึ่งตรงนี้มันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับก็ ถ้าเกิดมีประโยชน์เนาะก็แชร์ให้ทีมงานนะครับเอาวิดีโอนี้แชร์ไปเลยก็ได้ครับจะไม่ต้องอธิบายเนาะถ้าใครที่อยากติดตามข่าวสารเรื่องของ Digital Marketing นะครับเรื่องของ tool ใหม่ๆเนี่ยก็กดติดตามมาไว้นะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของคอนเทนต์อัปเดตพวกนี้นะครับทุกวันนะครับก็มาแชร์กันในมุมของที่ผมต้องเอาเรื่องของ Digital Marketing นะครับสอนทีมงานอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าเอามาแชร์กันก็จะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำ Digital Marketing อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือกดติดตามกด Subscribe เอาไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้เข้ามาดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ